นิยายเสียงเรื่องเมียเสือขาล เขียนโดยพริมริน ตอนที่1หลบไป สุ้มเสียงเสือขาลทุ้มต่ำไม่ดังทว่าลดาวัลย์ขาเทิมสะท้านเกือบทรุดวนิดาเม้มปาก ดึงชายเสื้อพี่เลี้ยงสาว พี่ระดา นิดจัดการเองค่ะ เธอดึงพี่เลี้ยงให้นั่งลง แล้วแหงนดวงหน้าขึ้นจ้องทั้งที่ใจวูบโหวง เธอมองคิ้วเข้มบนหน้าค้ำ ดวงตาแข็งกร้าว แต่เธอจะไม่แสดงออกว่ากลัว พาร่างในชุดสมัยใหม่พระนครอาบด้วยศักดิ์ศรีลุกยืน เสือขาลเคาะนิ้วบนไกปืนกวาดมองเธอ สะดุดลมหายใจยามร่างอรชรอวบอิ่มมากสง่าทำท่าจองหอง แต่เขาดันวูบไหว ว่าที่เมียเจ้าแสนชัง แต่ดันอยากจะคว้ามากอด ไอสารเลวประยูร แค่เห็นหน้าใกล้ๆ กูก็อยากจะกลืนน้ำลายตัวเอง คุณวนิดา เสียงของพี่เลี้ยงประวันพลั่นพรึง ฉันไม่คิดว่าคุณจะมาต้อนรับกลางทาง วนิดาตกตะลึงกระตุกมือเจ้านายสาว ที่แม้ว่าเต็มไปด้วยเหงื่อทว่าใบหน้างามของหม่อมราชวงศ์กลับนิ่งเรียบ สวัสดี ฉันวนิดา เมียที่คุณประยูรยกให้ เสือขาลโน้มหน้าพ่นลมหายใจร้อนผ่าวเคลือบยิ้มหยัน ยกปลายปืนจดคางขาวละมุนอย่างเย้ยหยัน ฉันเสือขาล เสียงทุ้มเขาเรียบเช่นกัน เฝิงเฉยชา ยิ่งกว่าน้ำนิ่งในหน้าหนาวทำเอาวนิดาขดปลายเท้าไม่รู้ตัว ยิ่งใกล้ความปรารถนายิ่งฉายชัดจนวนิดาเกือบถอยหลัง เธอสั่นอยู่ข้างในฝืนยืนนิ่งเมื่อเขาโน้มหน้ามาใกล้ พากลิ่นผู้ชายผสานเหงื่อที่ส่งผลต่อท้องไส้ เผลอเลียริมฝีปาก เขาหลุบมองเรียวลิ้นลดปลายปืนลง เปลี่ยนใช้นิ้วลูบขอบปากเธอแทนแล้วสบตานิ่ง มือกล้าน ดึงผ้าพาดหน้าลงเผยให้เห็นใบหน้ากลมสันดุดัน รอยยิ้มที่พาให้วนิดาสะท้านวาบในทรวงอกจนเกือบเซ ทั้งชังและต้องการ สวัสดีเมียรัก คำไม่กี่พยางค์สะท้อนกึกก้องจนอื้ออึง นับจากวันนี้คำนี้จะวนเวียนอยู่กับพวกเขาทั้งคู่ โดยที่ทั้งเสือขาและวนิดาไม่อาจรู้ได้เลยว่าคำว่าเมียเสือขาลจะเป็นดั่งคำสาปหรือพรสวรรค์กันแน่ เสียงหวูดลุกไฟยังแว่วก้อง แต่ไม่มีใครได้ยินอีกต่อไปนอกจากคำว่าเมียรักที่จะตามหลอกหลอนเธอไปตลอดชีวิต